ตอนนี้นะครับ น้องต่อเรากำลังแบบ ขุดเนื้ออย่างเมามัน มีโยกด้วยมีโยกมีสเต็ป มีตัวประกอบด้วย มาทำไมเนี่ย โห เป็นก้อนเลยเว้ย
นี่เป็นก้อนเลยอ่ะก้อนเบ้อเร่อเลยอ่ะ
อือหือ
เจ๋งวะล่ะ
เจ๋งว่ะ
เอ้ย
ไปแล้วโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยหนักหนักหนัก
โดนขโมยค่ะ
ถ้าเราแบ่งเป็นชิ้นไว้ คิดว่าเขาจะเขาจะแกะไหม
กิน
ต่อกินเนื้อเหรอ
อันนั้นเขาเขากินจากชิ้นที่เราตักไว้นี่
ต่อไม่ต่อกินเนื้อด้วยเหรอ
นั่นน่ะ
โอ้โหดูดิ
ไม่
แม่งกัดแบบเป็นเป็นเป็นไอ้นี่ด้วยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคราวหน้าเอาจะฉีกเป็นชิ้นไว้ดีกว่าไปละไปละ ดูดูดู ผมไม่ได้